วันนี้เตรียมส่งมอบ2คันครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้คันนี้เซลต้นรีวิวไปแล้วนะฮะในเรื่องของชุดแต่งด้านใดสนใจก็ลองไป search ดูได้เกรด ZP ชุด S Sporty สำหรับคันนี้นะฮะ แต่วันนี้นะครับเซลต้นจะพามาดูคันนี้ละกัน นะครับ ซึ่งคันนี้ นะเป็นรถตอนเดียวเครื่อง 2.2 สีขาวเรียกได้ว่าเป็นสเต็ปรถวิ่งส่งพัสดุ กระจายตามบ้าน ก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ คันนี้เครื่อง 2.2 เนี่ยราคารถจะอยู่ 628,000 บาทนะครับ ยังไม่ได้รวมค่าสีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะครับ เป็นราคาของสีขาวนะคันนี้นะครับตกแต่งเสร็จ เรียบร้อยพร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานเลย ให้ดูรอบๆก่อน นะครับ ราคารถ 628,000 ในเกียร์ธรรมดาแต่ท่านใดนะครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะที่เป็นสุภาพสตรีแล้ววิ่งส่งพัสดุก็จะใช้เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ก็มีขายเหมือนกัน นะครับ ด้านหน้าก็เป็นแบบเดิมๆโรงงานเลย ไฟหน้านะครับ ธรรมดานะ แล้วก็กระจังหน้า two-tone นะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดสี เทาๆแบบนี้นะครับ ล้อหน้าครับเป็น Mac MK นะครับ เป็น Mac MK นะนี่ เบอร์ยางคันนี้ที่ใช้เป็น 245 45 ขอบ 18 เป็นยาง Lenso D1 นะครับสำหรับคันนี้นะโหลดหน้าลงไป 2 นิ้วทำเป็นสตัดปรับเกลียว นะครับน็อตเนี่ยใช้น็อตเดิมแล้วก็ครอบเบรกเอาเป็นสีเขียวมะนาวนะฮะจะได้สวยๆแจ่มๆ <laughs> ส่วนตัวน็อตเนี่ยผมว่าสำหรับ Mac MK นะที่เซลต้นใส่มา ส่วนใหญ่ใช้น็อตเดิมผมว่าก็เข้าดีแล้วก็ได้ความแข็งแรงด้วยความคงทนด้วย แล้วก็เวลาขายสีก็ไม่ค่อยลอกด้วยนะครับสำหรับน็อตเดิมแบบนี้ก็ สวยนะครับ หรือถ้าใครอยากได้น็อตดำก็ได้นะน็อตน้ำเงินน็อตแดงอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ สั่งได้ นะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> ด้านหลังนะครับใช้เป็น โหลดหลัง 4 นิ้วใส่กล่องโหลดแล้วก็ดัดแหนบ นะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ 4 นิ้วสอด นะครับ ก็ถือว่าบรรทุกได้ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้หนักมากเพราะว่าด้วยสเปคล้อสเปคยาง นะครับ นี่เดี๋ยวให้มองมุมไกลๆนะครับ ก็จะติดหน้าเชิดๆนิดนึง นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ นะครับ เป็นไงได้ไหม ทรงแบบนี้ นะครับ แล้วก็ติดเป็นฟิล์มฟ้าใส นะครับ ติดฟิล์มฟ้าใสนะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลามองจากด้านในออกมา เนื้อฟิล์มก็จะ ประมาณนี้นะครับออกฟ้าใส ก็โดยส่วนใหญ่ที่ติดก็จะมีฟ้าใสกับเขียวใส นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้ นะครับว่าอยากติดแบบไหนเนาะ ก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยก็จะเป็น หัวซิ่งสูง2 เมตร 10นะครับตู้หัวซิ่งนะนี่ สังเกตตู้หัวซิ่งเขาก็จะ เรียบลงมาเลยแต่ถ้าเกิดเป็นตู้ปกติมันจะลงมาใช่ไหมแล้วมีขยักพักนิดนึงแต่ถ้าหัวซิ่งก็จะตรงลงมานะครับแล้วก็ ท้ายเนี่ยจะเป็นแก๊ปซิ่ง นะครับพร้อมไฟ LED 14 ดวง นะครับด้านหลังก็สามารถเพิ่มไฟได้ นะครับ จริงๆตู้สั่งได้นะครับจะเอาแผ่นด้านข้างเป็นอะคริลิกอะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับภายในก็แบบนี้บุไม้อัด ด้านหลังด้านข้างแล้วก็หัวตู้ นะครับบุไม้อัดแบบนี้เลยพร้อมใช้งานแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสเปคปกตินะฮะถ้าใครอยากใช้เป็นแผ่นอลูมิเนียม หรือตะแกรงอะไรพวกนี้ก็ได้เลย นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับว่าจะสั่งใช้งานนะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะทำมาให้เปิดจากด้านซ้าย นะครับเพราะเป็นฝั่งที่จอดรถติดฟุตบาทก็จะได้เวลาจอดจะได้ ลดอุบัติเหตุได้ด้วย นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.2 เนาะภายในก็นี่เลย มีจอมาให้เรียบร้อยกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยหมดนะครับพร้อมใช้งานเผื่อท่านใดนะฮะอยากได้รถตอนเดียวทุกวันนี้ก็ถือว่าให้ออปชั่นพื้นฐาน การใช้งานพื้นฐานมาครบครันแหละ นะครับก็ถือว่าดีเลย นะ ลองดูครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะครับที่เผื่อท่านใดอยากไปวิ่งพัสดุเบาๆแบบนี้ อยากโหลดซิ่งๆแบบนี้ก็หน้า2หลัง4แบบนี้ได้เลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าหน้า2หลัง4จริงๆหลังอ่ะ มันอาจจะสูงกว่านี้หน่อยนะแต่น้ำหนักตู้เนี่ยมากดนะครับ ก็ลงมาก็ถือว่าพอดีนะครับ สวยไหม ก็ถ้าสมมุติว่าท่านใดอยากซื้อรถกับเซลต้นแล้วมองว่าเอ๊ะ อยากเปลี่ยนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยใส่ไฟตัดหมอกไฟท้าย LED ด้วยจริงๆเซลต้นทำได้หมดนะครับแล้วก็สามารถเนี่ยบวกยอดเพิ่มเข้าไปที่ไฟแนนซ์แล้วจัดมาเป็นยอดผ่อนได้เลยจะแปลงหน้าเป็น MU-X ก็ได้นะครับตู้จะเอาแบบโชว์ไปเลย นะครับด้านข้างเป็นอะคริลิกใส ที่เห็นตอนนี้ใสๆกันก็สามารถทำได้ นะครับได้หมดนะ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านนะ เตรียมส่งมอบแล้วครับวันนี้เผื่อท่านใดสนใจ นะครับอยากได้แบบนี้ก็ทักหาเซลล์ต้นได้เลย นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งสไตล์การแต่งเผื่อท่านใด อยากได้เป็นแบบ4ประตู ใส่ชุดแต่ง S Sporty แบบนี้นะครับก็ ทำให้ได้นะครับทุกท่านขายบอกแล้วเซลล์ต้นขายทุกรูปแบบนะไม่ได้แบบว่าขายแค่รถคอกอย่างเดียวนะอยากได้เป็นแบบแต่งแบบนี้แต่งซิ่ง ออฟโรดนะครับเซลล์ต้นยินดีทำให้ได้หมดนะฮะ นี่เรามี contact กับอู่ที่แต่ง ไว้หมดนะคะแล้วก็ถ้าใครเคยเห็นคลิปเซลล์ต้นก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เอาเจ้าตัวรถตอนเดียว 4x4 เนาะ ไปติดกระบะดัมนะครับแต่อันนั้นเป็นกระบะดัมกระบะเดิมแต่ถ้าใครอยากได้เป็นกระบะเหล็กเหมือนรถบรรทุก6ล้ออะไรพวกนี้ก็ทำให้ได้นะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับก็เพจก็จะเป็นเพจเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทานะครับเบอร์โทร 0853518177 คือลูกค้าทักหาเซลต้นได้เลยเดี๋ยวเซลต้นคิดเงื่อนไขดูรายละเอียดแนะนำโปรโมชั่นดีๆให้นะครับ นะฝากไว้ด้วยนะครับศูนย์ก็อยู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา นะครับนี่ เดี๋ยวพาดูภายใน4ประตูก่อนปิดคลิปครับ พร้อมส่งมอบแล้ว ลูกค้ามาแล้วกำลังทานกาแฟอยู่เซลต้นไปเซ็นเอกสารมาเมื่อกี้นี้ก็เลยบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวทานกาแฟให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลงมาที่รถด้านล่างเพราะว่าลูกค้าได้รถ 9:09 น.นะครับก็ใกล้จะได้เวลาละอีกประมาณสัก19 นาที ลูกค้า 9:19 นะครับ โอเคครับก็ยังไงเซลต้นฝากด้วยละกันนะครับถ้าท่านใดสนใจแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะอย่าง4ประตูแบบนี้ถ้าสมมติว่าอยากแต่งแบบนี้เลยนะดาวประมาณ 8-9 หมื่นก็ออกรถได้หรือถ้าต่ำสุดจริงๆ 4-5 หมื่นแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้ออกรถได้ทุกอาชีพยื่นเอกสารตามอาชีพได้เลยนะครับเกษตรกรพนักงานบริษัทข้าราชการอะไรพวกนี้นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เซลต้นลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ